อีกหนึ่งข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างคนจนกับคนรวยครับ คนจนนั้นเขาจะทำงานเพื่อเงินครับ แต่คนรวยนั้นเขาจะใช้เงินทำงานแทนเขาครับ เพราะสมการของความรวยนั้นก็คือไอเดียนั่นเองนะครับ ไม่ใช่การเอาแรงเข้าสู้ครับ เพราะถ้าความรวยนั้นคือการทำงานหนักหรือการเอาแรงเข้าสู้แล้ว คนที่มีอาชีพกรรมกรคงจะรวยไปกันหมดแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จงเริ่มจากการลงทุนกับตัวเองก่อนนะครับ โดยการที่คุณนั้นเข้าไปศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับ เรียนรู้วิธีการลงทุนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือนะครับ หรือจากโลกออนไลน์ต่างๆนะครับ หรือการที่คุณนั้นเข้าไปเรียนกับโค้ชครูหรือคนที่เขามีความเชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับ มันก็จะทำให้คุณนั้นสามารถสร้างเงินที่คุณมีอยู่นั้นให้งอกเงยขึ้นได้นะครับ จงใช้เงินทำงานหนักเพื่อคุณนะครับ อย่าทำงานหนักเพื่อเงินนะครับ และจงใช้ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะครับทำงานเพื่อหาเงินแล้วเอาไปใช้ชีวิตนะครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคน คุณสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้ และคุณมีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ